ระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร เสด็จแทนพระองค์ ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ วัดสุวรรณดาราราม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดสุวรรณดารารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหาร ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติ เมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2478 เดิมชื่อวัดทอง ซึ่งสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนก ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงสร้างขึ้นใกล้กับบริเวณนิวาสสถานเดิม ต่อมาเมื่อครั้นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 1 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณปฏิสังขรณ์วัดทองขึ้นใหม่ ดังนั้นวัดสุวรรณดารารามจึงถือเป็นพระอารามแห่งพระราชวงศ์จักรี ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา แต่ยังไม่มีการออกนามอย่างเป็นทางการ ซึ่งในการพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานนามว่า พระพุทธสุวรรณวชิโรภาสทัศมินทราธิราชบพิตรมีความหมายว่าพระพุทธปฏิมากรทรงรัศมีแห่งทองและเพชร อันพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 ทรงบูชา และด้านหน้าพระอุโบสถมีแท่นพระศรีมหาโพธิ์เป็นแท่นฐานบัวคว่ำบัวหงาย ประดิษฐานต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชรัชกาลที่ 4 ทรงนำมาจากพุทธคยาสาธารณรัฐอินเดีย นับจากอดีตจนถึงปัจจุบันวัดสุวรรณดารารามได้มีการก่อสร้างและบูรณปฏิสังขรณ์อาทิศาลาการประเรียนพระวิหารพระเจดีย์กำแพงแก้วและปูชนียสถานอื่นๆเพื่อถวายเป็นพุทธบูชามาอย่างต่อเนื่องภายหลังเสร็จสิ้นพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินได้เสด็จไปทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธวชิรญาณบพิตรณพระวิหารวัดสุวรรณดารารามซึ่งภายในมีการตกแต่งภาพจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามเป็นภาพเขียนสีน้ำมันแสดงพระราชประวัติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตั้งแต่ทรงพระเยาว์จนถึงเสด็จสวรรคตรวม 19 ตอนวาดโดยพระยาอนุศาสตร์จิตรกรซึ่งเป็นจิตรกรเอกของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ปัจจุบันวัดสุวรรณดารารามมีพระเมธีวชิรธาดาเวชยันเวชยันโตเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์จำพรรษาจำนวน 14 รูป จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จแทนพระองค์ไปยังวัดนิเวศธรรมประวัติอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินพุทธศักราช 2568 เป็นวัดที่สอง ในการนี้ทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์แล้วทรงพระดำเนินไปทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์สงฆ์ใกล้เจ้าอาวาส จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนฤมลทันหมู่พาดพระประธานพระอุโบสถ ต่อมาทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานแก่เจ้าพนักงานภูษามาลา จากนั้นทรงหยิบผ้าไตรที่พานแว่นฟ้าพาดระหว่างพระกรและประนมพระหัตถ์พินพระพักตร์สู่พระประธานทรงว่านะโมตัสสะจบสามหนแล้วทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงวางผ้าไตรไว้บนพานแว่นฟ้าทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สอง วัดนิเวศธรรมประวัติเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกานิกายโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อปี 2419 เลียนแบบโบสถ์ฝรั่งโดยใช้ศิลปะแบบโกธิกโดยเฉพาะพระอุโบสถที่เป็นอาคารมีโดมหอคอยปลายแหลมตามอย่างวิหารในสถาปัตยกรรมตะวันตกบริเวณยอดโดมมีหอนาฬิกาและระฆังชุดเหนือขึ้นไปประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุพระทรงใช้เป็นสถานที่สำหรับทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเมื่อเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานมาประทับณพระราชวังบางปะอินโดยก่อสร้างแล้วเสร็จในปี 2421 ภายในพระอุโบสถมีเพดานและช่องหน้าต่างสูงมีซุ้มยอดแหลมเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธนฤมลทันโมภาสพระประธานขนาดหน้าตักกว้าง 22.5 นิ้วสูง 36.5 นิ้วซึ่งเป็นพระประติมากรประทับนั่งขัดสมาธิเพชรออกแบบโดยพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าประดิษฐวรการใช้การผสมผสานศิลปะแบบประเพณีนิยมกับศิลปะแบบตะวันตกเข้าด้วยกัน รวมทั้งพระอรหันตสาวกคือพระโมคคัลลานะอยู่ทางซ้ายและพระสารีบุตรอยู่ทางขวาเบื้องหน้าเป็นที่ประดิษฐานพระนิรันตรายบานประตูหน้าต่างประดับด้วยกระจกสลับสีที่ผนังอุโบสถทั้งสองข้างประตูทางเข้ามีจารึกประวัติการสร้างวัดและพระพุทธปฏิมากรเหนือประตูพระอุโบสถมีพระบรมสารีริสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเครื่องต้นทำด้วยกระจกสีงดงาม ปัจจุบันมีพระราชวชิระสารสุธีเป็นเจ้าอาวาสวัดนิเวศธรรมประวัติมีพระสงฆ์จำพรรษา 17 รูปสามเณร 138 รูป จากนั้นเสด็จไปยังมณฑลพิธีถวายผ้าป่าหน้าพระอุโบสถ เพื่อนำปัจจัยไปทำนุบำรุงพระอาราม โอกาสนี้ทรงรับผ้าไตร แล้วทรงพาดผ้าไตรระหว่างพระกรแล้วประนมพระหัตถ์ทรงกล่าวคำถวายผ้าป่า ทรงวางผ้าไตรที่พานแว่นฟ้า เมื่อเจ้าอาวาสวัดนิเวศธรรมประวัติ พิจารณาผ้าป่าแล้ว เสด็จไปทรงปลูกต้นพยอม ทั้งนี้วัดนิเวศธรรมประวัติยังมีเทวรูปปัญจสิงขรและเทวรูปพระอินทร์ประดิษฐานอยู่ที่ซุ้มแบบโกธิก ติดกับประตูทางเข้าพระอุโบสถ หอพระไตรปิฎก อาคารทรงจตุรมุข2ชั้น หอเก็บพระคัมภีร์ พระตำหนักสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ซึ่งได้ทรงผนวดและจำพรรษาณวัดแห่งนี้เมื่อปี 2426 และพระขอฝนปางทรงยืน พระหัตถ์ขวายกขึ้น แสดงอาการกวักทำนองขอฝน พระหัตถ์ซ้ายทรงยกขึ้น เสมอสะเอวดูราวคล้ายกับรองรับน้ำฝน เล่ากันว่าพระปางนี้แรกสร้างในเมืองคันธาระประเทศอินเดีย ราวปี 400 จึงเรียกพระนามอีกอย่างว่า พระคันธาระหรือพระคันธารราช